ชุดเซ็ตเหยื่อมิกเซอร์จากค่ายโอ๊ต USA ตัวแพ็กเกจตรงรุ่นออกแบบ background รูปปีศาจค้างคาวผสมผสานงานกราฟิก และพิเศษชุดเซ็ตเหยื่อนี้มันคือการฉลอง 9 ปีค่ายโอ๊ต USA ด้านหลังแพ็กเกจเป็นรายละเอียดการติดต่อ เหยื่อเซ็ตชุดนี้ประกอบไปด้วยกบยางแบทคิง1ตัว และเหยื่อยางไทก้าจำนวน 2 ตัว เริ่มจากกบยางแบทคิงออกแบบสไตล์ monster เป็นกบยางหนังกลับออกแบบลวดลายได้อย่างสวยงาม สเปคขนาด 3.9 เซนติเมตรน้ำหนักเซ็ตไว้ 8.5 กรัมประกอบกับชุดตะขอเบ็ดเบอร์ 1O มาพร้อมใบ spin รูปทรงพิเศษในรูปแบบของค่ายโอ๊ต USA โดยเฉพาะตัวเนื้อยางมีความตึงให้ความรู้สึกทนทาน ซึ่งเป็นเนื้อยางเอกลักษณ์ของทางค่าย องศาเบ็ดเปิดได้ดีทั้งด้านบนและด้านข้าง ตัว body ถูกออกแบบให้มีการ์ดกันสวะในตัวและมันใช้งานได้ดีครับ ส่วนด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกพร้อมใช้งาน ต่อกันที่ชุดห้องเครื่องด้านหน้าเลือกใช้ลูกหมุนเบอร์ 4 คล้องกับตะขอเบ็ดเบอร์ 1O มีวัสดุถ่วงน้ำหนักและเก็บงานด้วยท่อหด ชุดท้ายเลือกใช้ลวดสแตนเลสคล้องด้วยลูกหมุนเบอร์ 6 ต่อด้วย split ring อีก 1 ชิ้น และจบด้วยงานใบ spin ดัดอีก 1 ใบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางค่ายโอ๊ต USA มาต่อกันที่เหยื่อยางไทก้า 2.8 นิ้วกันบ้าง เป็นเหยื่อยางสำหรับงานปลาช่อนโดยเฉพาะ ด้วยสเปคความยาว 2.8 นิ้ว หรือว่า 7 เซนติเมตร น้ำหนักเซตไว้ที่ 8 กรัม มาพร้อมตะขอเบ็ดสำหรับเกี่ยวเหยื่อยางขนาด 3O จำนวน 1 ชิ้น สำหรับเหยื่อยางไทก้านั้นหนวดได้ทำรีวิวฉบับเต็มไว้ให้ทุกคนได้รับชมก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับ ชุดเซตเหยื่อมิกเซอร์ กบยางและเหยื่อยางฉลอง 9 ปีค่ายโอ๊ต USA มีให้บริการ 7 สี 7 แบบ 7 เซต ตามความชอบของนักตกปลาทุกๆคน และมีให้บริการแล้วในร้านค้าสหายฟิชชิ่ง